5 วิธีฟอร์มทีมของคุณให้ top form เวลาเราทำงานกับทีมนะคะ เราต้องทุ่มเทค่ะ เพราะคนในทีมทุกคนเนี่ยเขาต้องการเงินเป็นผลตอบแทน ถ้าเราสามารถทำให้เขาได้เงินจากการขายของกับเราได้เร็วเท่าไหร่นะคะ เราก็มีโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยทุ่มเทแล้วก็อยู่กับเรานานขึ้นเท่านั้น ข้อที่ 1 ค่ะ คุณต้องค้นหาว่าตลาดของคุณน่ะเป็นตลาดที่ซื้อสินค้าคุณอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าคุณไม่ค้นหาว่าตลาดที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยลูกค้าเขาจะมีโอกาสซื้อสินค้ากับคุณไหม ยอดขายของคุณก็จะไม่มีนะคะ ข้อ 2 ค่ะ เราต้องสร้าง connection กับเขา เวลาเราสร้างเนี่ยเขาต้องการสินค้ากับเรา แน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการสินค้าในกลุ่มที่เรากำลังขาย เขาจะนึกถึงหน้าเราเป็นคนแรก ข้อ 3 นะคะ เราสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีค่ะ บางทีเนี่ยเขาไม่ซื้อสินค้ากับเราวันนี้ไม่เป็นไร แต่เขาอาจจะมาซื้อสินค้ากับเราอีกอาทิตย์หนึ่งหรืออีกเดือนหนึ่งก็ได้ ข้อ 4 ค่ะ เขาซื้อแล้วก็เป็นผลงานของเรานะคะ ดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าประทับใจ บริการหลังการขายให้ดี และข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ลูกค้าอยู่กับเราพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ได้ เราจำเป็นต้องขายยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยอยากอยู่กับเราไปนานๆ ทริคง่าย ๆ เลยก็คือ คุณต้องดูแลเอาใจใส่ให้คำปรึกษา แล้วอย่าโทรไปแค่ต้องการ upsell เท่านั้น แต่โทรไปพูดคุยสอบถาม พูดถามสารทุกข์สุขดิบกับเขาคุยเรื่องส่วนตัวบ้างก็ได้ แบบนี้จะทำให้คุณได้ใจลูกค้านะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะ พี่หญิงเชื่อว่ามันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ